คุณแม่พิสมัยเจ้าภาพ หมอลำเที่ยวไปลินถิ่นแม่น้ำอยู่แต่บ่หูเหือดเตียนมาเป็นน้ำซื้อหยัง มีจังหวัดที่ตั้งปทุมใหญ่ท่านี่จะว่าปิดก็คือข่อยบ่ขันบ่ปินยาวขึ้นเด้อ เมื่อกติสลายอยุธยาต่อมาตอนใต้การทำหน้าที่ไล่ทำสวนปลูกบ้านไทยเต็กสารันประการ บะควงสวน ไล่จ๋าอาณาชีพทุกล้วนม้วนมากทมเถ มีเร็วเรือไฟ เรือไฟแต่ต่ำรับน้ำมีเราของคำที่กระปูใช้งานต้นกระสาตังมาดีบาง ว่ายังทองหวยคนงาม โอ้ยดอ แฟนบอลำ ยาวขอจะเฝ้าโลกผลหวยเอาเจ้า ไอ้คอยฟอดจักหน่อยก่อนเนาะยาก น้ำมันใหญ่เนาะ ฟอดน้ำกันหลายๆเด้อ อ้าวคนเน่านี่สามัคคีดีเด้ดีแต่สามัคคีแก่แต่บาดียิงสวนเนี่ยมาดีดึกแล้ว
หมอลำลูกดกครับพี่น้องหมอลำลูกดก
ดึกแล้วได้แรงสามัคคีให้ไม่ตีเป่าดอกพระนักกาลพันเกี่ยวกลมเกี่ยวนะมาใส่สัมพันธ์กลมเกี่ยวนะมาใส่สัมพันธ์รวมกันละลาสุขแสน
หลานกระดก จังสิละ
แดนทุกตะวันเจียสิมาหลับห้อง
หมอลำแอลดี ลูกดกหลานดกในจังหน่อย
ปองดองหักกันกลมเกี่ยวคนเฮาหักกันดียิ่งทั้งยิ่งพร้อมกันทุกไฟลมพลังต้องเล่าลงอายสุแขนกลัวทะลักต้องฟังพยมจิตเย็นใจที่ราชานพุทธจ่อบ่นั่นจะล่อของดีใหญ่ ของดีได้ จบ